มาแล้วจ้า กางเกงไม้บ้าน4-5 ส่วน
เอาของเขาออกมาให้หมดเย็บไปแล้วเหรอ
เรียบร้อยพี่
อ้าวลูกค้าหานี่อะไรวะ กางเกง4-5 ส่วนค่ะญี่ปุ่น โส ตัวรีวิวอยู่ในหุ่นอีกอันนึงใส่ให้ลูกค้า รีวิวอะอยู่ในหุ่นอีกตัวนึงแกะเอามาก่อน4-5 ส่วนญี่ปุ่นลูกค้าคะ ตัวนี้เป็นแฟชั่นนะตัวรีวิว 2,000 นะคะ น้องเป็นญี่ปุ่นลูกค้า ตัวญี่ปุ่นนะคะลูกค้าเขาจะผสมจีนด้วย
ปักที่เสีย
นะคะไซส์ปกตินะคะตรงกับไม่รู้พี่ตรง
ไปรอบดูงานดีกว่า เดี๋ยวไปทำเบ็ดให้
อะไรพูดอะไร
เดี๋ยวมาเปลี่ยนเบ็ดให้แบตเตอรี่
นะคะลูกค้าค่าไซส์ค่าแบบนะงานญี่ปุ่นนะคะ4-5 ส่วน ตัวรีวิวใครรับแจ้งได้เลยนะคะรวมผ้ารวมสไตล์หลากหลายนะไม่น่าเบื่อสำหรับงานญี่ปุ่นผ้าไหมป้ายวิวค่ะสินค้าลงวันนี้นะคะรายการ200ถ้าไหนหาไม่เจอแจ้งนะ แจ้งนะคะผ้าไซส์เล็กใหญ่มีหมดสำหรับญี่ปุ่นนะคะลูกค้ารวมทุกผ้าจ้า มันจะออกแฟชั่นมันจะไม่แบบไม่เหมือนงาน US นะคะงาน US มันจะแบบแม่บ้านไปเลยเนาะอันนี้มันจะออกหลายๆทรงนิดนึง นะคะเด็กๆวัยรุ่นใส่ได้ หลายๆแบบ เนี่ยมีทรงขาแบบนี้ด้วยใส่แบบเก๋ๆนะคะลูกค้า ตัวนี้จะผสมยีนนะคะลูกค้า45 กิโลค่ะ Uniqlo อ๋อลืมบอก GU Uniqlo ก็เหมือนเดิมนะคะมีอยู่ในป้ายวิวนะคะถ้าใครชอบแบรนด์พวก GU Uniqlo ก็หาในป้ายวิวได้เลยนะคะญี่ปุ่นเนาะอ่ะตัวนี้580 เยน
มาช่วยแคว้นหน่อย
ลอง
มีคนเดียวไม่ไหวแกโยนมาเยอะเลย
มันสวยอ่ะลูกค้านี่แบรนด์อะไรอ่ะน่ารักจังเลย น่ารักมาก น่ารัก นะคะ20ไม่ใช่ 2,000 2,000ค่ะลูกค้าตัวรีวิวนะคะกระสอบใหม่ 2,200 บาทลูกค้ารับตัวรีวิวแจ้งได้เลยนะคะลินิน
นี่ มันดีกี่เลย
ลินินญี่ปุ่นค่ะสวยจ้า ได้ทุกตัวนะไม่ต้องห่วงลูกค้า Banana Republic นะคะรวมผ้าเลยค่ะทรงสวยๆสะอาดด้วย ญี่ปุ่นออกเก๋ๆเลยจ้ะ นี่ไง นะคะ นี่นะ ประมาณ140ตัวนะคะตัวนี้ไปไหน ลูกค้าสามารถนับจำนวนในไลฟ์ได้เลยนะลูกค้าค่ะ45กิโล รวมผ้าเลยรวมทุกผ้าเลยค่ะ 2,000 บาทสำหรับงานญี่ปุ่นลูกค้าชอบแบบเล่นงานญี่ปุ่นอยู่แล้วเนาะต้องใช้ใครจะใช้แบบ GU Uniqlo ลูกค้าต้องเล่นงานญี่ปุ่น
เป็นน้ำล้างบ้าน
จำที่ขายน่ารักมาก
แต่มาฟังนี่เลย
มันจะแบบสไตล์มันจะแบบ ไม่แม่บ้านมากอะลูกค้ามันจะแบบใส่ชิลๆวัยรุ่นใส่ได้อย่างเงี้ยค่ะ
ใส่สบายสบาย
งานสวยนะญี่ปุ่น cutting ดีนะคะลูกค้าญี่ปุ่น cutting ดีแล้วก็ ทรงสวยด้วย สีสวยกำลังดี แต่จะไม่ติดฉูดฉาดมากนะลูกค้าจริงๆแล้วอะ ก็คือเป็นป้ายญี่ปุ่นหมดเลย
แต่ที่ขาวก็ขาวเลยนะ
นะคะ รวมผ้าขาวขาวจั๊ว
เราสไตล์กัน ข้าวซั่วอีกแล้วนะเจี๊ยบ
วันนี้ลงญี่ปุ่นนะคะเลยขออนุญาตเปิดญี่ปุ่น ไปก่อน เนี่ยทรงอย่างเงี้ย สวยๆเก๋ๆแฟชั่นนิดๆอันนี้ Uniqlo อีกแล้ว Uniqlo ซึ่งมองไม่เห็นป้ายเป็น Uniqlo ป้ายเล็ก Uniqlo ค่ะเห็นไหมลูกค้าจะสังเกตได้ไหมทรงเขาจะแบบ cutting เขาจะเนียบนิดนึงอ่ะญี่ปุ่นเขาจะแบบมีความเป๊ะปังใส่แล้วพอดีกับ curve บ้านเรานะลูกค้ารวมผ้านะคะมีทุกผ้าเลย
พาเขาหอมมาก
ผ้าสะอาดเพิ่งลง
หอม
พูม่านี่ลูกค้าพูม่าผ้าลม พูม่าผ้าลมจ้ะ มีแนวสปอร์ตไปด้วย ออกหลากหลายค่ะญี่ปุ่นไม่น่าเบื่อแล้วสะอาดด้วย ลูกค้าสังเกตขากระบอก ไหมมันจะแบบว่ามันจะมีหลายทรงขาด้วยนะ
มีส่งกุหลาบก็มี
ไซส์บ้านเราเลยแหละ ถ้าใครไม่ชอบใหญ่แบบ US นะลูกค้าเล่นญี่ปุ่นเลยไม่ผิดหวังแน่นอน ญี่ปุ่นคือดี
ใช่
ป้ายวิวยังไงก็ นะลูกค้าเป๊ะอยู่แล้ว ใครอยากดูงานไหนพิมพ์มาก่อนนะสินค้าวันนี้มาแล้วนะคะ200เดี๋ยวพรุ่งนี้ลงอีก200เดี๋ยวพรุ่งนี้ลงงาน US ให้เนาะจะได้ไม่น้อยใจกัน
เดี๋ยวเขาจะน้อยใจ
เดี๋ยวน้อยใจกัน ลงญี่ปุ่นแล้วเดี๋ยวลง US บ้างสลับสลับไปนะลูกค้าเดี๋ยวไม่
เร็วมาก
พอขายนะ ว่าไปอ้าวตัวรีวิว
พรุ่งนี้วันอะไร
2,000 บาทพอค่ะนี่
วันนี้วันอะไร
วันนี้วันอะไร งานลืมวันลืมคืนเหมือนกันวันอังคารวันอังคาร นะลูกค้าเดี๋ยวพรุ่งนี้หนูลงให้อีก200เอาให้ชุ่มฉ่ำหัวใจแล้วลูกค้าอยากได้งานอะไรอย่างเงี้ยบางคนบอกเอ้ยวันนี้ลงของไม่มีงานที่พี่อยากได้ดูพรุ่งนี้จ้ะ วันนี้ญี่ปุ่นอย่างเดียวเลย
นี่
วันนี้น้องญี่ปุ่นล้วน
สวยมาก
สวยมาก cutting มันสวยถ้ามันเรียบนะ สวยเลยพี่จะเห็นชัดกว่านี้นี่ขนาดแบบยับนะ
ลูกค้าดูดิตรงนี้
Wisdom
เฮ้ยสวยสวยสวย บอสชอบ
บอสบอกอะไรอะไรก็ถูก
จริงๆบอสชอบโอ้โหสมัยโอ้โห
มันเป็นแนว
2020ไอ้2000สมัย 2000
มีป้ายโคออกมาเลย
จำได้เลยกางเกงมีสองเอวเนี่ย เป็นการ์ตูนอ่ะ
โคค่ะโคค่ะอันนี้โคค่ะสวยมาก
สมัย 2000ปี2000อ่ะโอ้โหยังเที่ยวอ่ะ
แอนเน็กเพรน
มีคาโก้ขาสั้นไหมคะ
คาโก้ขาสั้นไม่มีจ้าสวยมาก
มีกางเกงทำงานผู้หญิงญี่ปุ่นไหมคะ
มีค่ะพี่เข้าวันนี้เลยนะคะ 3,500 ซื้อ2ลด300ตัวรีวิวอยู่บ้างเมื่อวาน
ไปแล้วจ้า
เอาตัวรีวิวไปแล้ว
เนี่ยไปเลยเนี่ย
ลูกค้าคะสแลกหญิงเพิ่งเข้านะคะวันนี้งานญี่ปุ่นเพิ่งเข้าเลยใหม่ๆเลย200นะคะอย่างที่เมื่อวานหนูแจ้งงานญี่ปุ่นหนูแทบจะไม่เหลืออะไรเลยเพราะฉะนั้นไม่ต้องกลัวเรื่องงานค้างงานลงใหม่ตลอดเนาะ
ยักษ์
อ่ะนี่ค่ะ4-5ส่วนญี่ปุ่นเนาะเข้าแตกต่างจาก US คือมันออกหลากหลายนะคะ
พอเล่นดูครับ
แล้วก็ จะมีพวก GU Uniqlo ให้เล่นนะคะ ส่วนตัวนี้คือรวมผ้านะคะคือมียีนด้วย
มีเอี้ยมยีนขายาวล้วนไหมคะ
เอี้ยมยีนอ่ะมันจะเป็นสั้นปนยาวค่ะลูกค้าตอนนี้นะ
บอก
เอี้ยมยีนเป็นสั้นปนยาวตอนนี้ราคา US กับญี่ปุ่นเท่ากัน 3,500 ค่ะ เต็มราวแล้วไม่ต้องใส่เยอะสองราวแล้วค่ะ
วันนี้จะเปิดไหมคะกางเกงทำงาน
เมื่อวานเปิดไปแล้วจ้า
เปิดมาวานแล้ว ดูได้นะฮะ
สลับกันนะเพราะว่า มีเยอะเลยป้ายแอปเปิลยังเปิ ดงานไม่หมดเลยพี่ ตู้จะมาตู้ขึ้นแล้วอะกำลังมาแล้วอะ
มีอะไรบ้างคะงานชายขาสั้น
ขาสั้นชายขาสั้นไม่มีที่ร้านหนูว่าส่วนใหญ่จะเน้นเป็นผู้หญิงค่ะงานผู้ชายจะมีแค่เวสพอยต์ อะไรวะ
กับจ็อกกิ้ง
เวสพอยต์กางเกงจ็อกกิ้งนะคะสแล็ก
จ็อกเกอร์
ลูกฟูกแค่นี้
จ็อกเกอร์
กางเกงกีฬาลูกค้าก็จะเป็นชายปนหญิงด้วย ของหนูไม่เน้นผู้ชายค่ะส่วนใหญ่จะเป็นแฟชั่นผู้หญิง
ถ้าคาซันอ่ะชายยิงมีเป็นเก่งเวสเตอร์
สเวตเตอร์ญี่ปุ่นเปิดไหมคะ
สเวตเตอร์ญี่ปุ่นเสื้อใช่ไหมคะเสื้อไม่ได้ลงเสื้อสเวตเตอร์ที่หนูมีแต่สเวตเตอร์ crop
ใช่
อย่างเดียวนะ
แล้วก็ของเด็ก ใครอยากได้ของเด็กก็มาได้นะครับมาสอบถามได้ครับ
มีสเวตเตอร์เด็ก รายการพี่สามารถที่บ้านดำสามารถดูที่บ้านฟ้าได้นะคะ เดี๋ยวยังไงเดี๋ยวจะให้เขาโยกไปที่บ้านลงบ้านดำให้ด้วยเนาะเพราะว่ารายการมีอัปเดตเกือบทุกวันเราลงของเนี่ยแทบจะวันเว้นวันอยู่แล้วนะคะวันนี้ลงเดี๋ยวพรุ่งนี้ลงให้ใหม่ด้วยพรุ่งนี้ลง
ได้หมดเลย
US ให้นะคะนิโกะค่ะ
อยากดูสเวตเตอร์ฮูดญี่ปุ่นค่ะ
ไม่ได้ลงสเวตเตอร์ฮูญี่ปุ่นไม่ลงค่ะ
ไม่มี คือไม่มีเลยทางร้านไม่มี
นิโกะ มีแต่สเวตเตอร์ crop อย่างเดียวนะนิโกะค่ะนิโกะนี่
เนี่ยสเวตเตอร์ผู้หญิง
ขโมยลูกค้าหนึ่งตัว
นี่สวยนะพี่
อีกแล้วลูกค้า สวยๆเลยนะคะ เลออะไรเลอบอง เอาอีกแล้ว สวยเลยลูกค้าเนี่ย Vintage Extra Original เนี่ย พอ อ่านแค่นี้พอ แต่เก๋นะญี่ปุ่นแบบทรงเขาชอบทำทรงนี้
อืม เจ๊
GU เนาะเจอประมาณนี้ลูกค้าเออทุกลูก
นี่
เออทุกงาน GU Uniqlo
ส่งกุหลาบเนี่ยนะ นะ นี่ขายดีนะอย่างเงี้ย
กระบอกแบบเก๋ๆเนี่ยพี่ถ้าพี่สังเกตนะนี่หนูเห็นนะชมพู่ชอบใส่
DMG อะไรเนี่ย
กับรองเท้าผ้าใบกับเสื้อกับกางเกงแบบนี้
นี่สวยนะ
Uniqlo เนี่ยค่ะถ้าในญี่ปุ่นป้ายวิวนะเขาก็จะออกแบบประมาณนี้เลย นะคะ Uniqlo GU เนี่ยนะคะหลอมแหลมหลอมแหลมมาทุกลูก
นี่น่ารักอย่างนี้มี
พี่ US ไม่มีเนาะ แต่ถ้าชอบใหญ่กว่านี้พี่เล่น US ดีกว่านะคะถ้าชอบใหญ่กว่านี้เล่น US ดีกว่า มีผ้าล่ม
Uniqlo นี่ Uniqlo นะจ๊ะ
เนี่ยมันจะมาแบบแนวสปอร์ตด้วย Uniqlo เป็นไซส์แบบบ้านเราพี่มันจะไม่ค่อยใหญ่มาก นี่อะไร อันนี้ก็ Uniqlo เหรอ เออป้ายทำไมป้ายแบบนี้วะ Uniqlo แบบนี้นะคะแล้วก็มีป้ายแบบนี้ด้วย
ซาร่าพาราเวทมนต์
ซาร่ามา แก้ปวดลดไข้ไม่ใช่
สี่พันสี่พัน
นิโกซาร่ามานะคะ GU Uniqlo มี นะคะ
ไป
แบรนด์สปอร์ตพูม่าพูเมอร์มี
เดี๋ยวแปลนี่สวยนะเนี่ย
สำหรับลูกนี้นะ ส่วนลูกอื่นใกล้เคียงกันนะคะ
สวยอ่ะ
แบรนด์ออกประมาณนี้นะคะ ถ้าตัวไหนเป็นงานสปอร์ตก็จะมีพวกงานแบรนด์แบบแบรนด์สปอร์ตไปด้วย
นี่สปอร์ตเลย Uniqlo
ท็อปเสริมบาร์ญี่ปุ่นมีไหมคะ
ท็อปปลาญี่ปุ่นยังไม่มาค่ะ
เป็นยังไงพี่ท็อปบาร์
สายเดี่ยวไง Uniqlo อีกแล้วพี่จ๋า Uniqlo ป้ายเล็ก
สุดสายเดียวเถอะลูกค้าผมจะได้ไม่งง
สายเดี่ยว <laughs> สายเดี่ยวยังไม่มาจ้ะ ช่วงนี้เขากำลังงานหน้าหนาวมานะ นี่ Uniqlo ไซส์ใหญ่นานๆจะเจอทีนะเนี่ยนี่ไซส์อะไรเนี่ยไซส์ L Uniqlo ไซส์ L พี่จ๋านานๆจะเห็นทีเนาะไม่ค่อยเห็น ใหญ่
โอ้โคยู
อะไร
นี่บอกว่ายู
ยูเลยวะ
นี่ไงเขาบอกยู
Uniqlo
Uniqlo
นี่ค่ะ Uniqlo เยอะเชียว
น่ารักมากนี่กางเกงก็สวยด้วยแฟนก็ฉ่ำด้วย เหมือนเขาไม่ได้ใส่เลยลูกค้าดู
ผ้าสวยสะอาดนะ ลูกค้า รายการที่พี่ให้หนูรีวิวหนูลืมไปแล้วให้หนูรีวิวอะไรบ้าง
สวยนะ ลินินเหรอพี่ใช่ ลินินด้วย
เปิดกางเกงสแล็กหญิงไหมคะ
กางเกงสแลกหญิงเปิดไปเมื่อวานจ้า
นี่ เปิดไปแล้วจ้า
เปิดไปแล้วพี่จ๋าไปไหนมา
ทำใจจ้ะ
อาจจะเป็นอาทิตย์หน้าอีกทีนึงเนาะอาจจะเป็นอาทิตย์หน้าอีกทีนะ
ย้อนดูลายได้นะฮะ ย้อนดูก็ได้นะฮะ
ลูกค้าขา กูหลอดอาทิตย์นี้ไม่ได้เปิดแต่บอกว่าจะหมดแล้วรีบนะคะวันนี้มา30กว่าลูกไม่เหลืออยู่นิดๆหน่อยๆพี่จ๋ารีบเอาเลยกูหลอดช่วงนี้
ดู Uniqlo ดิ
ของขาดมากๆ Uniqlo ป้ายโอ้โหป้ายพวง
ดูปลาย Uniqlo ครับ
สีขาวมีเยอะแล้วไม่ต้องแขวนแล้วก็ได้ไป Uniqlo Uniqlo ปิว สวยมากคลุมคาร์ดิแกนมีค่ะพี่จอยคลุมคาร์ดิแกนแบบหนาหรือแบบบางดีคะ 3,300 สำหรับคาร์ดิแกนบาง ไม่อยากจะคุยพี่จอยรีวิวคือสวยมากขายทุกปีนะคะอ้าวเอานี่ 4-5ส่วนไปก่อนคนละจอยกัน
พี่จอยเมื่อไรจะมาเอาเนี่ย ไปปล่อย
4-5 ส่วนตัวรีวิว 2,000 บาทนะคะกระสอบใหม่ 2,200 บาทวันนี้ลงญี่ปุ่น200เติมเท่าไหร่ก็ไม่เต็มยังว้าวๆแหว่งๆอยู่เหมือนเดิมนะคะลูกค้าแบบหนามีค่ะพี่ 3,500 บาทพี่จอยขอทักแชทดูรีวิวได้เลยนะได้เลยค่ะสวัสดีค่ะใครเอาบอกนะ